ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้สรุปงบประชามติรัฐธรรมนูญนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ห้ามเปิดเวทีอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญนอกเหนือไปจากที่กกต.เป็นเจ้าภาพ พร้อมกับเพิ่มบทลงโทษกรณีปลุกระดมขัดขวางประชามติผ่านสื่อ สูงสุดจำคุก สิบ ปีค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะแถลงความพร้อมประชามติรัฐธรรมนูญจะเริ่มดำเนินการจัดพิมพ์และเผยแพร่ร่างได้ในสัปดาห์หน้าและจัดออกเสียงลงคะแนนได้ในต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้งบประมาณทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ทั้งนี้กกต.ไม่อนุญาตองค์กรหรือกลุ่มบุคคลเปิดเวทีอภิปรายแต่ว่ากกต.จะจัดเวทีผ่านสื่อสาธารณะ สิบ เวทีเปิดให้ฝ่ายสนับสนุนและคัดค้านส่งตัวแทนเข้าร่วม
ในส่วนของกกตเอง ไม่สนับสนุนให้เกิดการตั้งเวที ในระดับของจังหวัด นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ว่าเราไม่สนับสนุนให้เกิดการตั้งเวทีในระดับของจังหวัด ดังนั้นถ้าหากว่าองค์กรที่ประสงค์จะร่วมรณรงค์เสนอกิจกรรมในการตั้งเวที ในระดับของจังหวัดมา แนวโน้มก็คือกกตคงไม่อนุมัติให้ทำ นะครับ แต่เราจะเปิดโอกาสให้ท่านส่งตัวแทนเข้ามา เพื่อร่วมถกเถียง แสดงความคิดเห็นที่เรียกว่าดีเบต ในเวทีที่ใหญ่กว่านั้นก็คือผ่านสื่อสาธารณะ
นอกจากนี้นะครับยังมีบทลงโทษการเผยแพร่ความในลักษณะปลุกระดมต่อต้านผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็สื่อทุกประชนิดเป็นความผิดมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทโดยจะตั้งกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ดูแลในส่วนนี้โดยเฉพาะขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีขอให้กรทรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายอย่างรอบด้านแล้วนำมาประกอบการยกร่างเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ระบุว่าการที่ประชาชนได้มีสิทธิ์มีเสียงและมีส่วนร่วมจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับถาวร